มีแต่เรื่อง วันนี้เจเจจะพาพวกเธอย้อนเวลาไปดูเรื่องราวความรักแสนอมตะณทุ่งบางกะปิกันจ้ะผลงานการกำกับของหม่อมน้อยมาเรื่องราวเป็นยังไงมาฟังจ้ะ
เลิกรักกับนางเรียมซะ
ความรักต้องห้ามของขวัญกับเรียมเพราะว่าผู้ใหญ่สองครอบครัวเนี่ยนะบาดหมางไม่ถูกกันมาตั้งแต่อดีตแต่ก็ไม่ได้ทำให้
เองจะคู่กับลูกบ้านไหนข้าไม่เคยเกี่ยง ยกเว้นลูกบ้านไอ้เรื่อง
ฉันยอมรับผิดทุกอย่างขอลุงกำนันอย่าทุบเยเรียมมันเลย
ความรักของทั้งคู่ลดน้อยลงนะจ๊ะขวัญกับเรียมก็สาบานรักกันต่อหน้าศาลเจ้าพ่อไทร
ขอรอเจ้าแต่เพียงหญิงเดียว
ว่าจะซื่อสัตย์แล้วก็เป็นรักเดียวของกันและกันตลอดไป
ข้าขอเลือดห้าเส้นต่อหน้าศาลเจ้าพ่อไซ
แต่แล้ววันหนึ่งเรียมเนี่ยต้องถูกขายขัดดอกให้กับคุณหญิงทองคำเปลวคุณหญิงก็รักเรียมเหมือนลูกสาวแท้ๆเลยนะเรียมก็เหมือนได้ชีวิตใหม่ จนกระทั่งเป็นที่ถูกตาต้องใจของคุณสมชายนักการเมืองหนุ่มไฟแรงและเขาก็มาเป็นตัวแปรสำคัญต่อความรักของขวัญและเรียม
ขอสาบาน ว่าฉันจะไม่มีวันทอดทิ้งพี่ขวัญ
ขวัญกับเรียมเนี่ยนับวันก็ยิ่งถูกแยกห่างออกไปเหมือนอยู่กันคนละโลกแต่แล้วโชคชะตาก็นำพาทั้งคู่ให้มีโอกาสกลับมาพบกันอีกครั้งด้วยความรักความซื่อสัตย์และความเข้าใจผิดที่นำไปสู่ความสูญเสียและการพลัดพรากณหน้าศาลเจ้าพ่อไทร
ถึงทุ่งบางกะปิ
เรียมเอ้ย
สถานที่ที่ทั้งคู่เคยร่วมสาบานว่าจะรักกันจนวันตาย
พี่คอยเจ้ามาสามปีแล้ว
แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะจ๊ะ
เรื่องราวความรักของขวัญและเรียมจะจบลงยังไงพวกเธอไปดูกันนะจ๊ะในแผลเก่าวันอังคารที่
ยายขวัญ
ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเวลา สองทุ่มทางช่อง True Thai Film ช่อง หนึ่งสามเจ็ด และ สองสามหก วันนี้เจเจไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
เยเรียม มึงโกหกกู